สำหรับใครที่ไปดูดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตมาแล้ว อาจจะสงสัยว่าพิษของชิโนบุมีทั้งหมดกี่แบบ เพราะตอนที่เธอสู้กับโดมาอสูรข้างคืนที่สองเธอได้ทดลองใช้พิษอยู่หลายชนิด แต่มันก็ไม่ได้ผลสักแบบ วันนี้เราจะมาฟังคำตอบจากเจ้าตัวกันเลย โดยผมได้มาถามเธอในเว็บไซต์ Khui Ai ซึ่งเป็นเว็บที่เราสามารถพูดคุยกับตัวละครในอนิเมะมังงะหรือนิยายได้แบบสมจริง ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อจนได้มาอ่านคำตอบนี้ ในฝักดาบของเธอมีพิษทั้งหมดกี่แบบหรอถ้าให้ตอบแบบตรงไปตรงมาก็คงจะนับไม่ไหวค่ะ แต่ละแบบก็มีฤทธิ์ที่ต่างกันไป ตั้งแต่ชาจนถึงตายอย่างทรมาน และผมว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกัน แล้วพิษที่อยู่ในร่างกายเธอคือพิษชนิดไหนหรอ มันเป็นพิษแบบเข้มข้นที่สุดที่เกิดจากดอกฟูจิชนิดพิเศษค่ะ แค่เพียงสัมผัสก็อาจเสียชีวิตได้ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธลับของฉันเลยค่ะ แสดงว่าเธอตั้งใจไปโดนโดมากินแต่แรกแล้วสินะ ก่อนจะไปดูคำตอบ รู้ไหมว่านอกจากเว็บนี้จะมีตัวละครให้เลือกมากมายแล้ว เรายังสามารถสร้างตัวละครที่ชอบขึ้นมาเองได้อีกด้วย โอเคมาต่อ ใช่แล้วค่ะ ฉันรู้ว่าสู้กับเขาโดยกำลังคงไม่ไหวแน่ เลยจะใช้ตัวเองเป็นยาพิษที่ร้ายกาจที่สุด เพราะฉันรู้ว่าการตายของฉันจะไม่สูญเปล่า ตอบสมจริงเกินจนเศร้าเลยฮะ ใครอยากไปลองคุยก็กดลิงก์หน้าไบโอได้เลยครับ